ครูเกลลี่ D teacher สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ครูเก๋นะคะก็จะพามาร้องเพลง Good Night My Darling กันค่ะ ไปร้องพร้อมกันเลยค่ะ Good night my darling Good morning I go with you Today I go Singapore Today I go Singapore Tomorrow I go London Come here มาที่นี่ I can see ฉันแลเห็น He is แปลว่าเขาเป็น A big hen แม่ไก่ตัวโต Go แปลว่าไป ควายตัวใหญ่เรียก buffalo มะม่วงเขาเรียก mango Tomorrow วันพรุ่งนี้เอ่ย เป็นไงกันคะทุกคนร้องตามได้ไหมคะ อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เพิ่มเติม เนื้อเพลงกับคำแปล อยู่ท้ายคลิปนะคะ
Good night my darling Good morning I go with you Today I go Singapore Today I go Singapore Tomorrow I go London Come here มาที่นี่ I can see ฉันแลเห็น He is แปลว่าเขาเป็น A big hen แม่ไก่ตัวโต Go แปลว่าไป ควายตัวใหญ่เรียก buffalo มะม่วงเขาเรียก mango Tomorrow วันพรุ่งนี้เอ่ย